อะไรครับเนี่ย อ้าว เฮ้ยโอ้โห
อย่าเพิ่งยศ เดี๋ยวไปจอดพักตรงนู้นอีกที่หนึ่งก็ได้พี่
ครับ
ตรงนั้นไม่วีถ่ายรูปสวยดี
go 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 ไปเลย ไปเลย ไป เอา ถ่ายรูปเฉยๆไม่มีอะไร
ตรงนู้นสวยดีตรงนู้นจะเห็น
โอเค ต่อเลยครับ แล้วก็จะจอดกันทำไมเนี่ย โอ้สวยดี เฮ้ยโอ้โห
อย่าเพิ่งยก อย่าเพิ่งยก
เดี๋ยว เดี๋ยว เกม ยกได้เปล่า
ดูมี
รู้ร่องคนลุกเลย เอ๊ะอะไรเนี่ย อ๋อใจเย็นใจเย็น
ดีนะที่นอนนุ่มไปหน่อย
นุ่มครับล้มสบายตรงนี้ไม่มีปัญหา
ทีแรกผมกะแล้ว
ยังคนนั้นอยู่กลางลำแล้ว
ใจคอไม่ดี เปรี้ยวไปหน่อย ลึกไปหน่อย โอ้ no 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 โอ้ยมีทางด้วยแต่ไม่กล้าไป
โอ้ยดูล้อดูล้อ เด็กขาลงจำไว้ด้วยนะไม่ใช่ว่าพุ่งลงนะ อะไรครับเนี่ย อ้าว
ลื่นจังวะ
สบาย
เดินยังยากเลย
เดินยังลื่นเลย
สบายผมไม่ได้ล้มรถล้ม
เข็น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 
แป๊บนึงแป๊บนึงเอามันออกมาก่อน
แค่เดินลื่นเลยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรหรอก ได้อยู่นิดนึง
สองคันครับวันนี้
มันคงลงใจครับ
เออ
ดีแล้ว
ผมอยาก ได้ช็อตเด็ดไง
แสดงว่าอันนี้อาจจะฝนตกหนักข้างบนนี้
มาตรงนี้
ฮะ ทำไมเข็นน่ะ
เห็นก็จบแล้วเนี่ย
เขาให้ขี่ทำไมเข็นน่ะ
เฮ้ยตรงนี้ไปไหนครับ
เดี๋ยว ถือว่าเป็นอะไรเป็นช็อต อะไรพี่
โอ้ เชีย โอ้
ขวาขวา
ฮะ
ขวานะ
โอ้ โอ้ ร้องเลยของตรง จะรอดไหมวะ จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยใจเย็นนี่ เอ้าอะไร อะไร
ไม่อยู่เลยพี่
ฮะ
เลยต้องไปข้างล่างครับ ผมมาเบรกไม่อยู่ มาเร็วจัด
เลย
แต่ไม่เป็นไรพี่ไม่เจ็บไม่เจ็บ บันเทิง
เดี๋ยวเราต้องไปทางไหนต่อ
ตรงนี้ครับใช่
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวจอดข้างหน้าเนี่ยจอดถ่ายรูปเนี่ยโหพี่ดูดิ
ล้มอีกแล้ว
ล้มสองรอบแล้ว
เนินมันชันลงนะ
แสดงว่านี่ไม่ใช่เนินสองเดี๋ยวมีอีกเนินหนึ่ง
อะไรเนี่ย กระจกหักเลยเหรอ
หลุดเลยครับ เอาไว้สภาพนี้กัน
ถ่ายรูปให้หน่อย
ได้
ไม่ถ่ายรูปพี่
ก่อนรูปแล้วผมก่อนแน่
ไปต่อครับไปต่อ ว้าว โอ้ยเสียวเสียว สุดยอดเลยครับ มาทางที่ไม่ใช่ทาง รอดเว้ย
ไม่ต้องมาหน้าฝนแล้วพี่เนี่ยได้บรรยากาศหน้าฝนแล้ว
ทำไมสนุกอยู่คนเดียว
เออพี่ไม่สนุกกับผมเลย
อันนี้เอ้ยอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวสตาร์ทเลยหยุดเลย
อย่าเร็วอย่า
อ๋อ ฝ่ายเก็บภาพครับ
อย่างนี้เลย snap snap
เกมใครได้เนี่ย
<laughs>
กี่ลงไปวะ
อุตส่าห์ระวังแล้วใช่ไหม
ลื่น จังหวะนี้ครับ
ทิ้งไว้นี่แหละไปกลับ <laughs> ไหวเปล่า เย้ลงพื้นสักที
ระวังตรงครับ
หิวข้าวอ่ะ
อะไรมากมาย
คุณ ประสบการณ์ มันเป็นดิน ไม่เป็นรอย ไม่เป็นรอยมั้ง นี่ คุณต้องติดแคทบาร์แล้วแหละ
สนิม
พอใจยัง
นู่นตรงนู้น แล้วตอนแรกมันเป็นฝุ่นนี่หว่า
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ พากลับนะพากูไปล้างรถด้วยกูบอกแค่นี้ กลับไปสภาพนี้เมียกูฆ่าตาย
โอ้โห
เหลือคุณแล้ว
เหลือผมคนเดียวแล้ว
ต้องไม่รอด จังหวะนิดนึงดันได้
เหลือผมคนเดียวแล้วทีนี้
เลยคันนั้นอีกคันหนึ่ง ขอน้ำสัก
อ้าว อ้าว เดี๋ยวนะ
มันมองยากมากที่ว่า
ทีมช่างภาพครับ
ดันนะน่าจะต้องดัน
เดินหน้าใช่ไหมพี่แป๊บนึงถอยหลัง
หนึ่งสองส
แทนที่จะไปช่วยถ่ายรูปอยู่ เฮ้ยผมได้ภาพให้คุณแล้ว ล้มโชว์หน่อยล้มโชว์หน่อยเร็ว ล้มโชว์หน่อย ล้มโชว์หน่อย <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ลงฝั่งนู้น
น่าจะดูลายแล้วตรงนี้มันมีหญ้าไง
ว้าย
1 2 3
เดี๋ยว
1 2 3
โอเค
ตรงนี้ก็น่า ฝั่งนู้นอะ ไปอีกไหมพี่ ได้ครับ 1 2โอ้โหลืม น่าจะได้แล้วแหละ
ขอบคุณนะ ที่ทำให้รู้ ว่าท้ายสะบัดมันเป็นยังไง
บึดเลย
แต่ปกติทางปกติผมก็เปิด traction on นะ ไม่เคย off ไม่ต้องเหลือดอกยางลายยางแล้ว
เฮ้ยไม่เห็นตัวป่ะเห็นแต่ตอนจะล้ม
แต่มันไม่ล้มไง
มันช้าตรงไอ้เล่นโคลนอยู่เนี่ยแหละ
รถตอนนี้รถทุกคนนะฮะมีธรรมชาติติดตามรถกันทุกคนนะครับผม
เฮ้ยมีผึ้งด้วย
2 กิโล
ประมาณนั้นประมาณ2
ไม่ไกล
กิโล
2 กิโลประมาณชั่วโมงกว่า
ไป
ถามแค่นี้เดี๋ยวถ้าทุกอย่างเสร็จแล้วไปล้างรถไหน
มาเค
อันนี้เป็นจะลงคลิป YouTube นะ
นี่นำเหรอ
ไม่ ชิวๆ <laughs> ไปเลยไปเลย เกือบชน
เดี๋ยวนี้ระวังนะ
อะไรครับเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห ไปก่อนเลย
สูงมากเลย อีกประมาณโลหนึ่งมั้งในดูในแมป
ไปดิไป
มีตามมาคันหนึ่งอะ
<laughs>
ไปบนเหมือนกันใช่ไหมอะไรครับขึ้นไปข้างบนใช่ไหมได้ครับไปด้วยกันก็ได้ครับได้
พี่มาคนเดียวเหรอครับ มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียว
โอ้โหสุดยอดเลย ครบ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 
ดันหน่อยนะ
เอารออะไรล่ะเออ หักศอก ระวังลื่นระวังลื่น ว้าวว้าวว้าว ระวังลื่นระวังลื่น โอ้โห
คืออันนี้คือที่จอดรถแล้วใช่ไหมพี่ตรงนั้นต้องเดินขึ้นไป ตัดปิดเลย
ทำไมถึงทำอย่างนี้ฮะ
ตายแล้วไปไหนไม่ได้
พี่ขึ้นมากี่โมงครับ
เราต้องกินแบบทิบๆเดือดๆนะฮะ
ขึ้นมา ผมออกจาก อะไรนะ อะไรวะเนี่ย คีรีมาลา
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่านไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่านไป รอบกายฉัน นั่งมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง